สวัสดีครับ วันนี้ผมมี รถ SUV นะครับผมที่ผ่อนประมาณ หกพัน เจ็ดพัน นะผมมานำเสนอผมใครที่หารถครอบครัวนะครับ ที่ผ่อนเบาๆครับผมไปท่องเที่ยวได้ทั้งครอบครัวนะผมผมแนะนำคันนี้นะผม Mitsubishi Pajero Sport นะครับอ่าผ่อนเจ็ดปีอยู่ประมาณ หกพันสี่ร้อย ผมหกปีอยู่ประมาณ หกพันเก้าร้อย ผมห้าปีประมาณ เจ็ดพัน นิดๆนะฮะอ่ะคันนี้ผมถือว่าคุ้มมากผมของตรงของแต่งเยอะนะฮะเดี๋ยวไปดูกันอ่าโอเคครับผมรถคันนี้เป็น Mitsubishi Pajero Sport นะครับ เป็นอ่าปี สองพันสิบสอง อ่ารถเข้าศูนย์ตลอดครับผม ใช้น้อยนะครับวิ่งมาแสนสามครับผมเมื่อเทียบกับปีผมว่าใช้น้อยมากผมแล้วรถเข้าศูนย์ตลอดนะฮะ ดูอ่ะไปดูรายละเอียดกัน ตาไฟใสกิ๊กฮะค่ายกู๊ดคาร์รถซิ่งครับผมตรงทรงนี้ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับใสกิ๊กเลยครับผม นี่มีลิ้นหน้านะผมลิ้นลิ้นหน้า แต่งเรียบร้อยนะครับ คิ้วบางโคนซุ้มลงซุ้มล้อครบเลยครับ แล้วก็ล้อแม็กของ Rally Art นะฮะ นี่ขอบสิบหกครับผม ยางเพิ่งเบิกนะผมยางเพิ่งเบิกใช้ยาวๆนะครับนี่มาดูเดี๋ยวขนยงขนยางครบเลยฮะนี่สีเสือติดยาง ได้ไปผมบอกเลยโคตรคุ้มผมคันนี้คุ้มจริงคุ้มจริงครับผมเพราะว่ารถพี่เจ้าของก็ดูแลดีมากๆนะฮะอ่านี่มีสปริงโหลดครับผมมีโชค OZY นะครับ นุ่มหนึบขับดีครับผมว่าผมลองขับมาแล้วครับผม อ่ะมาดูกันต่อนะ นี่คนดูดิมีบันดงบันไดข้างนะฮะทำให้มันขึ้นลงสะดวกสบายมากขึ้นครับผมของ OVERLAND ครับนี่ ดูดิ คุ้มเลยครับผมคุ้มเลย รอเลยนะฮะ ด้านข้างกาบข้างติดสติกเกอร์ Carbon Kevlar ผมดูสวยมีมิติผมแต่งสไตล์ Ralliart นะฮะ ดู Kevlar สวยกิ๊บแบบผม คิ้วบังแดดนะผมตรงรุ่นนะฮะ Pajero Sport สี่บานครบเลย ผมให้ดูทรงรถนิดนึงเนาะให้ดูทรงรถนิดนึง หล่อผมหล่อเลยสวยๆเลยฮะ ใครหาอยู่ครบจบแน่นอนนะผม แล้วราคาเบาๆผ่อนเบาๆสบายๆดูเดี๋ยวซุ้มข้างในกุเรียบร้อยนะผมรถเรียบร้อยเป็นรีดเรียบร้อยดีมากฮะรถสวยเลย ยางเชียง ยางเบิกมาวิ่งได้ไม่ ไม่ถึงสามพันโลนะฮะ ดู เนียนกริบเลยครับรถ สวยๆเลยฮะ นี่ ดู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  ทรงเซิงดีเลยครับ ไฟท้ายนะครับเป็น ติดฟิล์มนะผมสีชาดูดิ มีมิติครับผมมีมิติที่สวยดี สวยมีอะไร ลุยได้ท่องเที่ยวได้นะครับสปอยเลอร์หลัง ครบเลยติด Carbon Kevlar อืมสวยกริบ ท้ายถอยเนียนเลยครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ แลมที่อาร์ต นะยางลงอะไรครบนะครับ ยางลงอะไรครบเลยและเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะผม รถมือเดียวป้ายแดงตั้งแต่เจ้าของออกมาเลยครับ โอ้ประวัติดีมากผมคันนี้ โอ้มีตรงของแต่ง จัดทรงจัดทรงให้เรียบร้อยนะครับ ทรงก็สีดำเมี่ยมเลยอะ คลิปเลย มือเปิดโครเมียมครับโครเมียมเวลาเราสอดมือเข้าไปมันก็จะไม่เป็นรอยครับผม OVERLAND Atlas Series นะครับ สวยดีผมว่าของแท้ เนี่ยเลยเพจเปิดครบแล้วผม พี่แป๊ะเปิดห้องเครื่องให้หน่อยครับดูครับผม ตาฟงตาไฟใส่กิ๊กฮะแน่คนดูรถค่ายกูคารถซิ่งครับผมต้องแบบนี้ทุกคันนะครับ อ๋อแล้วก็มีแข้งนะครับแข้งล่างของ OVERLAND ด้วยนะดู แข้งข้างล่างของ OVERLAND ผมว่าครบจบนะคันนี้ ผมเปิดไว้ในราคาแค่สามแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับอ่าขายแรกเทิร์นรับทุกกรณีผมอย่าช้านะ ราคานี้ผมว่าน่าจะอยู่ไม่นานผมแป๊บเดียว แล้วรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนครับผมนี่ดูให้ดูใกล้ๆนะฮะ พี่ๆท่านใดที่อยู่ไกลผมอยากจะจบสดก็โอนเงินเต็มจำนวนผมสไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านเดิมฮะ เนียนกริบเลยให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆนี่ มีที่ไหนเคยถ่ายให้ดูแบบนี้บ้างไหมครับดูใกล้ๆฮะ รอยสปอตอาร์คจากโรงงานครับ ได้เลยที่กูดคารถซิ่งผมให้ดูแบบนี้เลยฮะ ดูความจริงใจในการค้าขายรถนะครับผม แต่ละที่แต่ละเต็นท์ฮะ ของเราทำแบบนี้ครับให้ลูกค้าได้เห็นได้ดูชัดๆฮะ เครื่องเป็นเครื่อง สองพันสี่ร้อยซีซี นะครับผมเครื่อง สองพันสี่ร้อยซีซี เดิมคันนี้เคยติดแก๊สนะผมถอดออกนะครับแต่ว่าเครื่องเครื่องเกียร์เกอร์ดีหมดทุกอย่างเพราะว่าผมทดลองขับเองแล้วเรียบร้อยพี่แป๊ะขับดีไหม
ดีดีโอเค
เนาะไปลองขับเยี่ยมเลยนะคันนี้นะ
เยี่ยมเลยช่วงล่าง ช่วงล่างหนึบหนับเลย
เออเพราะว่าโชคเชิงมันมาครบนะครับผมของเขิงครบนะครับผมอ่าแน่นอน คุณดูเลยรอยสีแต้มไหม มองเห็นไหม คิว ซี พาร์ทครบจบเลยครับผม เนียนนะฮะเนียนเนียนเนียนเลยคันนี้ บอกเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในเนาะเดี๋ยวค่อยไปให้พี่แปรสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงดูภายในก่อน อืมอืม มาดูครับ พวงมาลัยทรงสปอร์ตครับ Carbon Kevlar โอ้โหขับขี่นี่ Carbon Kevlar แล้วก็หนังนะครับสวยกริบเลยครับผมกระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้าพับข้างไฟฟ้านะฮะ นี่ มีเครื่องเล่นไพโอเนียครับผมเครื่องเล่นไพโอเนียหัวเกียร์ก็เป็นหัวเกียร์ Carbon Kevlar นะครับสวยเลยฮะดู เนียนไหมครับ เดี๋ยว แล้วก็มีตัวปรับมีกล่องอ่าโซซับบูฟเฟอร์นะ ครบ นี่มีล็อกเทค มีแป้นเหยียบ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวผมกระดุมนะครับผมกระดุมทั้งคันสวย รถนี่สวยกริบเลยภายนงภายในผมเบาะหนังนะเป็นเบาะหนัง ร้อยนี่ก็ Carbon Kevlar แล้วก็มีกล้องหน้ารถที่ด้วยครับผมกล้องหน้ารถครับ แถมให้เลยนะผมไม่ไม่เอาไว้ครับผมเอาให้ลูกค้าได้เลยนะ ค้าเลยดูข้างเครื่องครับ สติกกงสติ๊กเกอร์อยู่ครบหมด นี่ดูสีแต้มยังอยู่เลยฮะนี่ คิว ซี Plus นะครับ อ๋อนี่ Carbon Kevlar นะครับ มาดูรายละเอียดรถนะครับผม นี่รถ SUV ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะผมไม่ผิด ราคานี้เลยครับอ่าแบ่งแบ่งกันไปใช้นะ โอ้โหคุณดูดิ สวยกริบ ภายนงภายในคุณดูข้างหลังนี่แทบไม่มีคนนั่งนะครับเบาะดูดิ เนียนกริบนะครับผมดูไปด้วยกันดูไปด้วยกัน สวยเลยแล้วก็มีแอร์หลังครับผมแอร์หลัง ขึ้นปุ๊บเย็นปั๊บเลยฮะ รถเจ็ดที่นั่ง เนียนเลย นี่นี่ที่วางพื้นแล้วก็พรมกระดุม ครบเลยครับ นี่สี่แต้ม คิว ซี Pass นะครับเบอร์รถไม่เคยชนไม่เคยถอดตรงนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูท้ายกันหน่อยนะ ฝาท้ายให้ดูหน่อยฟืบนี่ดูเปิดมาผมกระดุม เก็บรายละเอียดเนียนกริบเลยครับผมนี่ดู ไปดูใกล้ๆนะน็อตข้างหลังไม่มีถอดนะครับเนี่ย ดูได้เลยดูได้เลยฮะดูใกล้ๆฮะ ลูกค้ารถซิ่งเขาขายรถแบบนี้กันครับผมรีวิวให้ลูกค้าดู เนียนกริบเลย สวยๆสวยๆขายแลกเทิร์นรับทุกกรณีนะผมช้าอดนะฮะ ต้องรีบต้องรีบต้องรีบศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก สอง สี่ ห้าผมฝากกดไลค์กดแชร์นะผมช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งอยากจะดูภาพนิ่งด้วยที่เพจกู๊ดคาร์รถซิ่งด้วยนะ ดูดิ นี่ คู่มือรถนะมีอยู่ พี่แปรคันนี้มีกุญแจสำรองด้วยพี่แปร ครบเนาะกุญแจสำรองสำรองครบเลยครับคันนี้โอ้สุดยอดนะคันนี้ ใช้ได้เลยใช้ได้เลยใช้ได้เลย เป็นรถบ้านแท้นะผมซื้อจากบ้านเจ้าของโดยตรง อ่ะพี่แปรลองสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงหน่อยเร็ว โอ้ อ่ะดู เครื่องสตาร์ทใหม่ๆผมเครื่องเย็นๆเลยฮะไม่เครื่องเย็นๆตอนเช้าเลยครับเนี่ย ดู นี่รถเคยติดแก๊สถอดออกนะผมผมไม่ได้หลอกขายผมผมบอกครับเพราะว่าผมไปดูแล้วมันสวยจริงผมก็เลยได้ซื้อมาครับคันนี้ผมว่าสภาพหนึ่งในพันนะสภาพเนี้ย ดูเดี๋ยวเครื่องเครื่องนี้เดินนิ่งนะครับผมแจ้งถูกต้องทุกสิ่งอย่างนะฮะ โอ้ เนียนแอร์เย็นเพลงเพราะครับผมของตรงของแต่งเพียบ เครื่องเดินเข้ามาครับ ดูห้องกองเครื่องฮะแห้งๆครับแห้งๆกิ๊กๆนะฮะ ใสๆเลยรถอ่ะ อืม อืม เนียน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 สวยๆเลยครับผม เจอเจอ นี่กล้องหลังกล้องหน้ารถนะ ครบเลยผมให้หมดให้หมดให้หมดครับผม อ่ะนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยผมช่อง YouTube พุทธารถซิ่งนะอยากจะดูภาพนิ่งๆไปดูได้ที่เพจพุทธารถซิ่งครับผมขายแลกเทิร์นซื้อสดจัดไฟแนนซ์รับทุกกรณีนะฮะมาได้เลยครับผมโอเคเดี๋ยวผมส่งอ่าเดี๋ยวผมลงรายละเอียดไปให้ด้วยในนั้นเนาะในใต้คอมเมนต์โอเคไปเจอกันครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ